สวัสดีเพื่อนๆก็10กล้วยป่าหาดูหายนะครับ10กล้วยป่า หาดูหายเข้าระบบYouTube ระบบ Google ก็ได้เลยนะครับ ก็ ตัวนี้หนึ่งเดียวนะครับยังหาดูยากนะครับ คือลวดลายแบบตอนนี้ ก็ถือว่ายังหาดูยาก ก็ลวดลายแบบนี้ก็ที่ผมนำ ขึ้นมา YouTube ก็คือ มีต้นเดียวนะครับ ก็มีของเหมือนเปิดไล่ตอนแต่ว่ารูปร่างแตกต่างกันถ้วยห้ามแตกต่างกันนะครับ ก็คือถ้วยห้ามไม่ซ้ำกันนะครับแต่ถ้วยห้ามคนละแบบ ก็นี่เป็นสิ่งที่ยังหาดูยากนะครับหนึ่งโอราหรือว่าบอนกระดาษด่างขนนกนะครับ ก็ ยังหาดูยากนะครับ ไม่มีแปลไล่ตัวไปนะครับ ก็ อันนี้ก็รุ่นใบตีซ่องกำลังขึ้นมานะครับ รุ่นใบตีซ่องกำลังขึ้นมา ก็ผมได้ลง มากว่า20วิดีโอแล้วนะครับก็ให้เปิดๆก็มาเลยเพิ่มเติมได้นะครับนะ ก็คลิปนี้ต่อนี้นะครับนะ สวัสดีครับ